ครับ สวัสดีครับ ผม Burapat Sound ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับลำโพง แยกชิ้น 2 ทางนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ ESB Audio นะครับนะฮะ หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับแบรนด์นี้นะครับนะแต่แบรนด์เนี้ยมีมานานแล้วนะครับ ซึ่งเป็นยอดนิยมในกลุ่มโซนยุโรปนะครับ นะแล้วก็กลุ่มโซนเอเชียจากต่างประเทศนะฮะแบรนด์นี้มีมานานมาก ถึง 50 ปีเลยนะครับนะแบรนด์ ESB Audio เนี่ยนะครับ จากเดิมเนี่ยแบรนด์นี้ก็จะสร้างเกี่ยวกับลำโพงเครื่องเสียงบ้านนะครับ ซึ่งมีพวกจำพวกระบบไฮไฟพวกเล่นแผ่นเสียงอะไรเงี้ยนะครับ สมัยก่อน นะก็เขาจะสร้างลำโพงบ้านนะครับนะแล้วก็เพิ่ง มาพัฒนาการ เอาลำโพงบ้านเนี่ยนะครับมาใช้สอยในลำโพงรถยนต์นะฮะนะครับ แล้วก็มีการประยุกต์ นะฮะประยุกต์ใช้ใน ใช้ ลำโพงติดตั้งในรถยนต์อะไรประมาณนี้ฮะ นะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นใช่ไหมฮะ อันนี้แบรนด์นี้เพิ่งนำเข้ามาไม่กี่ปีนะครับ เพิ่งนำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยหลายคนก็อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับนะแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่นักเล่นเครื่องเสียงบ้านก็รู้จักกันดีนะครับแบรนด์นี้ ESB Audio นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราพูดถึง ลำโพงรุ่นนี้เลยนะครับลำโพงรุ่นนี้ก็คือ ลำโพงรุ่นเล็กสุดในบรรดาที่เป็นลำโพงรถยนต์นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น 2.6K2 นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้น two way หรือแยกชิ้น 2 ทางนะจะประกอบไปด้วยลำโพง tweeter นะครับแล้วก็ลำโพงวูฟเฟอร์ดอก 6.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ตระกูลรุ่นนะฮะจะเป็น 2,000 ซีรีส์นะครับก็คือนี่ครับแพ็กเกจมันนะครับกล่อง ครับไอตระกูลรุ่น 2,000 ซีรีส์เนี่ยก็จะแบ่งอีกเป็น 2 รุ่นนะครับนะเดี๋ยวผมอธิบายฟังนะครับรุ่นที่เป็น2,000 ซีรีส์เนี่ยรุ่นที่เป็น tweeter 28 มิลอีกหนึ่งรุ่นใช่ไหมฮะอันรุ่นนี้ก็จะเป็น รุ่น2,000 ซีรีส์นะครับ tweeter อยู่ที่หน้ากว้างอยู่ที่25 มิลลิเมตรนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูงานครับแล้วก็อันนี้ ผมอยากจะบอกเลยว่ามันคือลำโพงที่ไฮไลท์มากนะครับข้อดีของมันค่อนข้างที่เยอะมากนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับพอเปิดกล่องมาแล้วนะครับท่านก็จะเจอกับสติกเกอร์ นะครับ สติกเกอร์แบรนด์อันนี้คือของแท้นะฮะ มาจากอิตาลีเลยนะครับ นะฮะ นะท่านก็จะเจอสติกเกอร์ที่เขาแถมมาให้นะครับมีสีขาวก็เขียนคำว่า ESB Audio นะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับโอเคสีดำนะครับตัวนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็พูดถึงใบประกันนะฮะจากบริษัท ESB Audio Thailand นะฮะ นะครับ รับประกัน1ปีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานกันครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นดอกวูฟเฟอร์นะครับ ซึ่งทางแบรนด์ก็ใส่ใจมากแล้วก็พิถีพิถันมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่าสเปคของมันมีอะไรบ้างนะครับนะฮะ แล้วก็มีไฮไลท์ด้วยไฮไลท์ของลำโพงรุ่นนี้เลยนะครับ สิ่งที่ มีมาให้ก็คือกิวนะครับคือตัวกันหน้าดอกนะครับเป็นตะแกรง ทำมาจากโลหะพ่นสีดำด้านนะสวยงามมากนะครับนะแล้วก็ มีโลโก้นะครับ นะเป็นสีโครเมียมเห็นไหมฮะสวยงามมากครับเป็นเขียนคำว่า ESB Audio Made in Italy นะครับตัวนี้อันนี้คือกิวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ดูงานกันครับ อันนี้เป็นลำโพงดอก 6.5 นะครับ ก็คือดอกวูฟเฟอร์นะครับก็จะถ่ายทอดเรื่องเสียงคำว่า mid low mid แล้วก็ mid high นะครับตัวนี้ นะเป็นลำโพงดอก 6.5 นะครับ ดอก 6.5 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับจากนี้ถึงตรงนี้นะครับอยู่ที่ 165 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เฟรมของเขาเนี่ยนะครับทำมาจากพลาสติกไฟเบอร์นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบา นะครับแล้วก็แข็งแรงเท่ากับเหล็ก นะครับแล้วก็สีสันสวยงามมากนะฮะสีขาวสวยเลยดูทันสมัยดูวัยรุ่นนะครับ นะแล้วก็ spider ตัวนี้4ชั้นนะครับ แล้วก็ เป็นใช้วัสดุใยสังเคราะห์เป็นผ้าใยสังเคราะห์ ไม่ได้แข็งเลยฮะไม่ได้แข็งกระด้างนะนุ่มนวลมากนะครับ โอเคมีทั้งหมด4ขดนะครับมีทั้งหมด4ขดนะ spider นะครับแล้วก็เป็นลำโพง ไว้เดี่ยวนะฮะตัวนี้นะครับ เฟรมของเขาเป็นพลาสติกไฟเบอร์เนี่ยข้อดีคือมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสนิมไม่ขึ้นนะครับนะ โอเค แล้วก็มาดู ขอบ surround นะครับขอบ surround นี่จะเป็นขอบโดนัทนะฮะ นะซึ่งสวยมาก แล้วก็หน้าดอกนี่นุ่มนวลมากนะเนี่ยผมลองกดดูแล้วเนี่ย เป็นลำโพงที่ถ่ายทอดเรื่องเสียงรายละเอียดได้ดี นะครับมีความนุ่มนวลแล้วก็กระชับนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมมาพูดถึงไดอะแฟรมนะครับไดอะแฟรมก็คือหน้าลำโพงนะครับนะ ทำมาจากกระดาษนะครับ แล้วก็เคลือบน้ำยากันความชื้นนะฮะเห็นไหมฮะ สวยงามมากนะครับแล้วก็ dust cap ก็เป็นโดม นะครับ สวยงามมากนะเป็นกระดาษเหมือนกันนะครับแล้วก็เคลือบน้ำยากันความชื้นนะครับ นะ คุณจำไว้อย่างนะฮะเวลาติดตั้งนะครับนะอุณหภูมิในรถเนี่ยซึ่ง บางวันก็หนาวบางวันก็ร้อนบางวันก็ฝนตกนะฮะใช่ไหมฮะ ไอ้ที่เขาเคลือบน้ำยามาให้เนี่ยครับคือกันความชื้นนะครับอย่างเช่นถ้ามีการ บางวันเนี่ยเราไปจอดรถในที่ กลางแจ้งนะครับมีอุณหภูมิสูงนะครับนะ อาจจะมี ไอน้ำมาจากอุณหภูมิในรถอย่างเช่นเราเปิดแอร์อย่างเงี้ยครับมันก็เย็นใช่ไหม อาจจะมีละอองไอน้ำจากความร้อนข้างนอกนอกรถเนี่ยนะครับเล็ดลอดเข้ามานะอาจจะมาเกาะชิ้นงานเรา ชิ้นงานหน้าดอกเนี่ยไอตัวนี้เขาเคลือบน้ำยามาให้คุณไม่ต้องกลัวเลยว่า หน้าลำโพงคุณจะต้องโดนไอ้น้ำนะครับแล้วก็จะทำให้ผุได้นะครับเขาเคลือบน้ำยามาให้เนี่ยกันหน้าดอกไม่ให้ มีความเสียหายนะครับนะเป็นข้อดีนะครับ นะครับสวยงามมากฮะ นะ แล้วตัวนี้ที่ผมบอกอะว่ามันคือเฟรมพลาสติกไฟเบอร์นะครับ ซึ่งมีความแข็งเท่ากับเหล็ก นะครับแล้วก็อันนี้ เป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ที่ไว้ นะครับ ตัวนี้ ไว้นี้หน้ากว้างไว้อยู่ประมาณ1 นิ้วนะครับ นะเห็นไหมฮะ สวยงามมากนะงานดีเลยแหละนะครับ นะแล้วก็อันนี้เป็นลำโพงไว้เดี่ยวนะครับแล้วก็ spider เนี่ยอยู่ที่4 ขดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนที่เป็นยางเนี่ยสีเขียวเนี่ยคือซิลิโคนกันแม่เหล็กไม่ให้เป็นรอยนะฮะนะแล้วก็ เป็นบล็อก นะครับเขียนคำว่าโลโก้ ESB Audio นะตัวนี้คืองานแท้นะฮะ นะ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบอกชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่นของลำโพงเลยนะฮะมันจะเขียนคำว่า ESB Audio 2.165 นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาพูด ถึงสเปคของเขาเลยนะฮะว่าเป็นยังไงครับ ค่า Nominal เนี่ย Nominal Impedance นะครับจะอยู่ ที่ 4 โอห์มนะครับตัวนี้นะครับเป็นดอกวูฟเฟอร์นะครับค่าความต้านทานอยู่ที่ 4 โอห์มนะครับ แล้วก็ RMS วัตต์ RMS วัตต์ก็คือวัตต์ต่อเนื่องวัตต์ฟังปกตินะครับ ก็จะอยู่ 75 วัตต์นะฮะนะครับ คือวัตต์แท้ RMS นะครับ แต่ถ้าวัตต์ Max เนี่ย Max Power ก็คือวัตต์ peak คือสูงสุด แต่ใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะ ก็จะทำได้สูงสุดอยู่ที่ 150 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่างานดีมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ค่าการตอบสนองนะครับ ของความถี่ที่ลำโพงตัวนี้สามารถที่รับได้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 65 เฮิรตซ์นะครับ ถึง 22 กิโลเฮิรตซ์นะครับนะ 22 กิโลเฮิรตซ์ก็คือ มีชุด passive กับ tweeter นะครับ คือทำงานพร้อมกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถึงก็คือจะเป็นรวมทั้งหมดรวม sound อ่ะก็คือ จากวูฟเฟอร์จะประกอบไปด้วยคำว่า mid mid low mid แล้วก็ mid high แล้วก็ high ถูกไหมครับเนี่ยรวมกันแล้วก็จะได้เป็น22 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถือว่าละเอียดดีมากๆเลย แล้วก็เรื่องเสียงกลางเนี่ย ผมลองฟังจากของจริงแล้วเนี่ย การถ่ายทอดเสียงเนี่ยเรื่อง mid เสียงร้องเนี่ยจะเป็นประกายโดดเด่นมากนะครับนะแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งระบบอนาล็อก แล้วก็ระบบ Hi-Res ก็สามารถที่เล่นได้เหมือนกันนะครับ อีกระดับหนึ่งนะครับ ก็จบของการรีวิวเกี่ยวกับดอกวูฟเฟอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง passive กันนะ ว่า passive เขามีอะไรบ้างนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชุด passive เนี่ย ชุด passive ของเขาที่เขาแถมมานะครับ คือรุ่นนี้จะมี passive นะครับ เผื่อใครท่านใดที่ต้องการเช่นต่อกับลำวิทยุจากโรงงานเลยวิทยุรถยนต์เนี่ยจากโรงงานใช่ไหมก็จะเป็นชุดปลั๊ก ไฟรวมนะครับ ก็จะมีสายลำโพงมาให้ต่อเลยนะครับ ก็คือจากลำโพงเดิมนะครับ แล้วก็ตัดต่อเข้ามาเป็นอันนี้เป็น ช่อง input นะครับ มันจะเขียนคำว่า ลบ IN หรือ input นะครับนะก็ประกอบไปด้วยคำว่าขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบนะครับ อันนี้ขั้วบวกอันนี้คือขั้วลบนะครับ อันนี้จะเป็นคำว่า woofer woofer ก็คือดอก 6.5 ก็คืออันนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้คือ woofer มันจะเขียนคำว่าลบ WF บวกนะครับ ก็คือช่องนี้จะเป็นช่องวูฟเฟอร์นะครับ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่เขียนคำว่าลบ TW บวก อันนี้ก็คือช่องที่เสียบเข้ากับ tweeter นะครับนะ อันนี้เป็น passive เป็น crossover sound ตายตัวนะครับนะ ถ้าใครท่านใดที่อาจจะ ชอบการปรับแต่งจูนเสียงนะครับ อาจจะใช้ DSP ก็สามารถเล่นได้นะครับ กับ ลำโพงชุดนี้ก็ได้นะครับนะ หรือถ้าใครท่านใดที่อาจจะใช้วิธีการต่อแบบระบบ High Power ก็ควรใช้ Passive ได้ก็ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานกันครับ เดี๋ยวมาดูงาน อันนี้คือวงจร ของ Passive นะฮะ ประกอบไปด้วยขดลวด เห็นไหมขดลวดทองแดงนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง sound เรื่องคำว่า mid low mid นะฮะตัวนี้นะครับ ซึ่งทางโรงงาน ผู้ผลิต แบรนด์ ESB Audio เนี่ยเขาก็ดีไซน์ออกมานะครับ อันนี้เป็น passive ชุด passive นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว C ที่กรองเสียงเรื่องย่านความถี่ high นะครับ นะสวยงามมากครับ งานดีนะครับ งานคุณภาพนะครับพวกนี้เขาขายคุณภาพนะครับ โอเค จบของการ รีวิว ในส่วนของ passive นะฮะเดี๋ยวเรามาดูดอก tweeter ครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอเค เดี๋ยวพูดถึง tweeter ครับ อันนี้ก็จะเป็นดอก tweeter นะครับ เห็นไหม สวยงามมากนะ เป็นดอก tweeter นะ ขนาด 1 นิ้วนะครับนะแล้วก็ diameter เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ อยู่ที่ 25 มิลลิเมตรนะครับ ทำมาจากใยสังเคราะห์นะครับ ใยสังเคราะห์เนี่ยคือ diaphragm ของ tweeter เนี่ยฮะ dome tweeter dome เนี่ยนะครับทำมาจากใยสังเคราะห์ ซึ่ง ข้อดีของใยสังเคราะห์เนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่อง tweeter ที่ค่อนข้างที่ soft sound สะอาดนะฮะคือฟังแล้วไม่บาดหูนะครับ จนน่ารำคาญจนเกินไปนะครับ อันนี้เป็น tweeter เสียงดีมากฮะตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น dome tweeter dome นะครับ ก็คือเป็นเสียงแหลม หรือย่านความถี่เสียงสูงใช่ไหมฮะ อันนี้ เป็นแม่เหล็กนีโอนะครับ อันนี้เป็นแม่เหล็กนีโอคือแม่เหล็กเหลว ข้อดีของแม่เหล็กเหลวนี่คือให้ความแม่นยำนะครับในการ เปล่งประกายเรื่องเสียงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของแม่เหล็กเหลวเนี่ยซึ่งมีขนาดเล็กแล้วก็เปล่งเสียงได้ดีนะแล้วก็ง่ายกับการติดตั้งนะครับนะถ้าใครท่านใดอาจจะ เปลี่ยนลำโพงรถยนต์เนี่ยจาก standard เนี่ยซึ่งลำโพงรถยนต์ไม่ค่อยเสียงดีเท่าไหร่นะฮะแต่อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์เพื่อเขาก็ ประมาณว่า สร้างขนาด ให้เข้าให้สามารถติดตั้ง จากลำโพงเดิมเนี่ยสามารถแทนที่ได้นะครับซึ่งมีขนาดพอดีไม่ใหญ่มากนะครับนะ อันนี้เป็น ลำโพง tweeter นะครับ อันนี้ก็คือค่าความต้านทานของดอก tweeter นะครับจะอยู่ที่ 4 โอห์มนะฮะ นะ โอเค นะสวยงามมากครับงานดีเลยนะฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็พยายามจะทำคลิป นะ ยังไงก็โปรดติดตาม Burapat Sound ด้วยนะครับนะทำคลิปลองเสียงให้นะครับเผื่อใครท่านใด อยากฟังของจริงนะครับนะผมก็จะพยายามทำคลิปให้นะครับ โอเค งั้นก็ จบในส่วนของ รีวิวลำโพง แบรนด์ ESB Audio นะครับตัวนี้แล้วอีกอย่างนึงครับเดี๋ยวผม ขออีกพูดอีกนิดนึงนะครับ ค่าความไวนะครับ ที่ดอกวูฟเฟอร์เนี่ยนะครับค่า sensitivity เนี่ยก็จะอยู่ที่ 88 dB นะครับ1 วัตต์ต่อ 1 ลูกบาศก์เมตรนะฮะนะครับนี่นะครับ ถือว่าเป็นลำโพงที่ดีมากแล้วการถ่ายทอดเสียงได้ดีด้วยนะครับโอเค ส่วนราคานะครับตอนนี้ราคาที่เปิดตัวนะครับกับ ลำโพงแยกชิ้น ESB Audio รุ่น 2.6K2 นะครับราคาอยู่ที่ชุดละ 7,580 บาทนะครับถ้าใครท่านใดสนใจสินค้าของดีมีคุณภาพแบบนี้นะครับโทรนะครับเบอร์โทร 0639351666 นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะฮะโอเค หรือโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับไม่รบกวนเวลาแล้วขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับโปรดติดตามคลิปหน้าคลิปลองเสียงนะครับครับสวัสดีครับ